มันปวดแค่ล่ะ
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวชานนท์อ่าบ่าวชานนท์คนโก้อีกแล้วครับ เมื่อนี้ <laughs> เมื่อนี้สิพามาซอยจุนะครับเจ้า โอ้ยเบิ่งเนี่ยเด้อ
กินจุกันเด้อ
อ่าซอยจุครับ เบิ่งตับ เอ้ยตับจะจุป่านนี้อ่ะมา อันนี้เขาเอิ้นอิหยังกันครับเนี่ยคันแท้นาเดี๋ยว ผ่าขี้ริ้ว ผ่าขี้ริ้ว
มันไปอะไร
อ่าเดี๋ยว เฮ็ดแจ่วกันว่านี่มาปรุงกันเออนี่เดี๋ยวบาดเนี่ยอันนี้เฮ็ดมาแล้วครับนี่ ไปลวกมาเพราะประมาณ อ่าใส่บีบาทนี่ อืม ผู้ซอยก็มีด้วยครับมื้อนี้ผู้ซอย
ฮะ
ป่าได้ไหนวะแก
อืม ใส่ยักถุง
ถึงรถ มาเดินไปนั่น
<coughs> ใส่หมดเลยนะครับ
นะครับพี่เพชรกับพี่เต้ไปอาบน้ำหาด่าเล่ยโอ้ย
อา
หลังแอบน้ำด้วย
คือว่ามีส่วนวะนี่ ไง ใส่แล้ว เหนียวตุยๆมันต้องเหนียวตุยๆครับลองเด้อ เอ้ย
อืมแต่เนาะ
ใส่ ข้าวคั่ว
เออคือเผ็ด
พริกก่อนเนาะ
ว่ามันคือบ่เผ็ดคือมันเผ็ดนะ
ก่อนมักเผ็ดใส่หลายอ่ะถุงนึงพอดี
อืม
ครัวครับบาดนี้ข้าวครัว ข้าวครัว
คือไม่เขาแซ่บ
ว่าใส่หลายแซ่บหลาย อ่าอ่ะ
มีแต่คนมาเป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่า
<laughs> พอประมาณอ่ะบอกใส่รถมาเป็นยังดอก จังที่ขายเนื้อดี
เอา
เนื้อกะ <laughs> หยัง
ฮะ เอาเป็นแบบนี้
อ่าผงนัวไม่ต้องบอกยี่ห้อ นั่นมาแล้วผู้ร่วมอุดมการณ์
หาเราอยู่เรา
<laughs> คนครับบ้านเนี่ย เอ้ย
โอ้ยนี่ยังกว่า
มื้อนี้ครัวครอบครัวใหญ่ครับ ครอบครัวใหญ่
แล้วนั่งนี่
นั่งน้ำพูดด้วยกินจุ
น้ำปลาลืมใส่เออโอ้
เขาบอกน้ำปลาติ
เออ
เราไปมากินตำหุ้งเรากินมากินจุ
เอาสักกัน เดี๋ยวจางยังใส่ไหม อ่า
อยากกินกล้วยทำมาได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวชิมมันก่อน
ไปหาเอา
เอาน้ำแข็งไปป้าป๋าแม่อ้วน
เอากระติกไปกระติกนี่หน่อย
เฮ้ย <laughs> คุณยายเผ็ด สุดยอดครับ
แค่แบบไหน
มามาเบิ่งเร็วๆ เดี๋ยวซอยอันนี้ใส่ก่อน
ก้อนเนี่ยเนาะ
มันไปนั่งทางคนไหน
นั่งพูด
มามานั่งเพีย
เทีย
จุแบบไหน เก้าอี้ให้เราแบบแก
มามานั่งเพีย
เอาเก้าอี้ไปหันก่อนน่ะนั่งตัวพูดมันได้กินน้ำหุ้นพุ่น
คือว่าลาบเดี๋ยวนี้
โอ้ ข้าว
อยากก็อยากตำหุ่งอยู่เนาะสู
ลาบกับที่ลาบมันกินอยู่น่ะแม่เนาะ ฮะ
จากเราคือว่าก็อยาก
ลาบไปจังลาบ
กินแบบ
เดี๋ยว
จุแบบไหนวะ
มาเด้ว่าอยากมากินจุก็คือ
จุเนาะ
ไปนั่งแน่นต้องกิน
ใส่
กิน
สูงไป
อ่ะ
กินไก่ลายอันบ่มา
น้ำสวย
อาบน้ำไปดีมัน
บ่ละนอน
ชิมกันปะ
อาบตะโดนแล้วฮะนอนหลับ
ที่มันเมื่อใดสิมา
กะที่อาทิตย์หน้า
อันนี้เที่ยวเนาะมันบ่อุ่นเงิน
แม่ลูกไก่วาง
เดี๋ยวชิมนี่กัน
โอ้
เดี๋ยวชิมมันกันเด้อครับชิมมันกัน
เด้อบีแท้เด้อบีแท้
บนเบาเท้าเบาหุยสิบัด
อืม สุดยอด
เบาหุยกำลังกิน
เออน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
แม่ อย่าหัก
อืม
น้ำเนี่ยไม่สู้ดอก
เด้อ
หักหัก เดี๋ยว
ได้จากอันอุ้มก็ว่า
สองอุ้ม
แล้วนะมาสองเที่ยงที่ละ
ไปอยู่ตอน ตอนนั้นว่าแตะเข่าบ่มี สงสัยมันก็จะได้อันละครึ่งอุ้มนี่ล่ะบ่พออุ้มดอก
อุ้มยังมันอุ้มบ่ติด
ตูดมากินไหมลูก ก็ไปทางปลาเปิด ทางนู้น ทางปลาเปิดพุ่นน่ะ ทางป้าเปิ้ลคุณแม่ เก้าอี้สี
แต่หมูคือแซ่บแต่ว่า
นั่นเอาตั้งไว้น่ะ
จะได้แบบเสีย
โอ้ยหนอ
อ๋อลองดู
ว่าอยู่ แล้วนั่งเฝ้าของร้านพอดี โอ้ กินบักสมมาน่ะสมเกี่ยงมันเลยเป็นหนังเดียววันนี้
เอาเขายังลูก
จับไก่
อย่าไปจับไก่ ปล่อยมันนั่นน่ะลูกปล่อยมันกินหญ้า
กินหญ้าไอ้ลูก
เออปล่อยมันมากินยา
อืม แซ่บแซ่บครับอ้าวโอเคพ่อกันคลิปหน้าครับมื้อนี้ขออนุญาตกินก่อนเด้อครับเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับ